สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ เรามาฟังหนังสือภาษาไทยมานี มานะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เล่มที่ 1 กันค่ะ สำหรับเล่มที่ 1 มีทั้งหมด 10 บท คือบทที่ 1 ถึงบทที่ 10 เราไปฟังกันเลยนะคะ บทที่ 6 บางระจันรำลึก เสียงเกราะดังรัวกระชั้นถี่ยิ่งขึ้น หัวใจของชูใจก็เต้นถี่รัวเร็วยิ่งขึ้นเช่นกัน ขณะนั้นแสงจากคบไฟสว่างโชติช่วง จนมองเห็นใบหน้าของคนที่นั่งชุมนุมกันอยู่ได้อย่างชัดเจน ทุกคนมีสีหน้าเคร่งเครียด ดวงตาทุกคู่แวววาวแสดงความเด็ดเดี่ยวและกล้าหาญจ้องจับอยู่ที่พระภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งนั่งอยู่บนศาลาเล็กๆ ใต้ต้นโพใหญ่ใบหนา กลางที่ชุมนุมนั้น พระภิกษุรูปนั้นหลับตาพนมมือแน่วนิ่งอยู่เป็นเวลานาน คราวใดที่ผู้นั่งชุมนุมขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว แสงไฟก็ส่องกระทบอาวุธ อันมีหอก ดาบ ขวาน และมีดสั้นเป็นประกายแปรปราบ ชูใจหันไปมองรอบๆตัว หวังจะได้พบย่ากับอาหรือใครที่เขารู้จัก ก็พบแต่คนแปลกหน้าทั้งหญิงชาย ทุกคนไม่สนใจชูใจเลย ดูเหมือนพวกเขากำลังรวมพลังใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พุ่งตรงไปยังพระภิกษุที่นั่งพนมมือหลับตาอยู่กลางที่ประชุม ชูใจค่อยๆคลานออกจากกลุ่มคน ขณะที่ผ่านชายฉกรรจ์3คน ซึ่งนั่งถือดาบเรียงกันอยู่ ชูใจเหลือบตาขึ้นมอง แล้วแทบจะร้องอุทานออกมาด้วยความประหลาดใจระคนตกใจ เพราะชายฉกรรจ์3คนนั้นคือ วีระ ปิติ และมานะนั่นเอง ทั้ง3คนไม่มองชูใจเลย ชูใจรีบคลานออกไปอย่างรวดเร็ว จึงชนคนคนหนึ่ง มานีนั่นเอง ทั้งสองคนโผล่เข้ากอดกันอย่างดีใจ เราอยู่ที่ไหนมานี ฉันงงไปหมดแล้ว ชูใจละล่ำละลักถาม ฉันเห็นปิติ พี่วีระ และพี่มานะโตเป็นหนุ่มใหญ่ นั่งถือดาบทำหน้าทะมึงทึงอยู่ข้างในโน้น เขามาทำอะไรกัน มานีหัวเราะ กระซิบตอบเบาๆ เสียงแผ่วเหมือนลอยมาแต่ไกล เรากำลังมารอรับน้ำพระพุทธมนต์จากพระอาจารย์ธรรมโชติไงล่ะจำไม่ได้หรือตอนดึกสงัดคืนนี้ชาวบ้านบางระจันของเราจะออกจู่โจมข้าศึกที่ตั้งค่ายรายรอบให้แตกพินาศยับเยินเหมือนที่เคยแตกพ่ายมาแล้วหลายครั้งพี่มานะพี่วีระและปิติเขาเป็นนักรบที่ชำนาญการใช้ดาบเธอลืมเสียแล้วหรือ ชูใจฟังแล้วก็นึกไม่ออกรู้สึกพิศวงงงงวยแต่ก็พยักหน้าเอออไปกับมานีด้วย ทั้งสองคนนั่งเงียบๆมองดูเหตุการณ์ต่อไป ครู่หนึ่งพระอาจารย์ธรรมโชติก็ลืมตาและลดมือลง เสียงผู้คนที่นั่งชุมนุมพูดพึมพำกันทั่วไป เสียงหึ่งหึ่งฟังไม่ถนัดว่าพูดอะไร ทุกคนต่างลุกขึ้นไปรวมกันอยู่อีกด้านหนึ่งของศาลาแล้วค่อยๆเดินก้มตัวพนมมือรับน้ำพระพุทธมนต์จากพระอาจารย์ธรรมโชติ นั่นไงชูใจเธอจงดูนักรบผู้กล้าหาญแห่งบ้านบางระจันของเรา มานีร้องอย่างตื่นเต้น นั่นนายแท่นถัดมานายดอกนี่นายอินต่อไปนั่นนายเมืองโน่นขุนสัน กำนันพันเรืองกับนายทองแสงใหญ่ นั่นนายโชติดูซีนั่นนายทองเหม็นขี่ควายมาด้วยเห็นไหมชูใจ ท่านผู้นี้แหละขี่ควายทะลวงไล่ข้าศึกแตกกระจายเมื่อการรบคราวที่แล้ว นั่นนายจันหนวดเขี้ยวกับนายทองแก้ว ล้วนเป็นยอดนักรบกล้าทั้งนั้นเธอดูให้เต็มตาซีชูใจ เป็นบุญเหลือเกินที่เราได้มาเห็นขอให้ชาวบ้านบางระจันชนะข้าศึกศัตรูเถิด มานีพูดจบก็ก้มลงกราบ ชูใจรู้สึกตื่นเต้นเหลือที่จะกล่าว พนมมือก้มลงกราบเคียงกับมานีทันใดนั้นมีเสียงอื้ออึงดังขึ้นรอบทิศเสียงคนร้องตะโกนว่าข้าศึกโจมตีชาวบ้านบางระจันผู้กล้าหาญกระจายกันออกเข้าต่อสู้ข้าศึกทันทีเสียงอาวุธกระทบกันเสียงปืนดังสนั่นเป็นระยะเสียงคนและเสียงม้าร้องสลับกับเสียงวิ่งเข้าประจันบานดังก้องกัมปนาท คบไฟดับวูบลงหมด ไม่รู้ใครเป็นใคร มานีกับชูใจกอดกันแน่นยืนตะลึงอยู่กับที่ มานีชูใจมาทางนี้ เสียงร้องเรียกใกล้ๆเพชรนั่นเองเขาถือฉมวกอันที่เคยพุ่งเสียบหัวงูจงอางเมื่อปีกลาย ชูใจแปลกใจมากว่าเขาได้มันกลับคืนมาอย่างไร ยังไม่ทันเอ่ยปากถามมานีก็ฉุดมือออกวิ่งตามเพชรไปทันที เพชรพาวิ่งตัดตรงออกไปสู่แนวป่าทึบ ทุกหนทุกแห่งมืดมิดเพราะเป็นคืนเดือนมืด แต่เพชรวิ่งไปได้อย่างคล่องแคล่วมานีกับชูใจวิ่งตามไปติดๆเสียงสู้รบกันอย่างดังกึกก้องโกลาหลอยู่เบื้องหลังเด็กทั้งสามคนวิ่งตามกันไปเป็นเวลานานจนเหนื่อยหอบ ห่างสนามรบมาไกลจนเกือบไม่ได้ยินเสียงชูใจหอบพลางถามมานีว่า ย่ากับอาของฉันพ่อกับแม่ของเธอโอ้ยเหนื่อยมานีจ๋าใครต่อใครหายไปไหนกันหมด เพชรกับมานีไม่สนใจจะตอบคำถามของชูใจเลยคงตั้งหน้าตั้งตาวิ่งนำชูใจต่อไป จนกระทั่งมาถึงสถูปร้างที่ชูใจจำได้แม่นยำเพชรจึงหยุดทั้งสามคนทรุดนั่งลงกับพื้นด้วยความเหนื่อยอ่อน เพชรพามาที่นี่ทำไมฉันกลัวงูกลัวขโมย ชูใจคร่ำครวญรู้สึกสับสนจนจับต้นชนปลายไม่ถูกเมื่อสักครู่นี้เขากับมานีนั่งอยู่ท่ามกลางนักรบผู้กล้าหาญแห่งบ้านบางระจัน ภาพนายทองเหม็นถือขวานขี่ควายยืนจังก้าอย่างห้าวหาญยังติดตาอยู่แต่บัดนี้พวกเขากลับมานั่งอยู่ข้างสถูปร้างที่เคยผจญภัยเมื่อปีกลาย คราวนี้ที่ยอดกลับมีมณฑปสวมไว้ พอนึกถึงงูจงอางขึ้นมาชูใจรู้สึกกลัวจนตัวสั่น มองดูเพชรกับมานีก็ไม่เห็นคนทั้งสองรู้สึกกลัวแต่อย่างใด ชูใจรู้สึกประหลาดใจอย่างยิ่ง ไม่ว่าเขาจะพูดหรือถามอะไรเกี่ยวกับย่าและอาหรือคนอื่นๆ ทั้งเพชรและมานีก็ไม่ตอบ พอทั้งสามคนหายเหนื่อยต่างก็มองซ้ายมองขวาเพื่อหาที่หลบซ่อนให้ปลอดภัย เพชรพาเด็กหญิงทั้งสองไปที่ปากอุโมงค์ขณะนั้นมีแสงสว่างสลัวสลัวส่องออกมา ชูใจกำลังอ้าปากคัดค้านไม่ให้ลงไปในอุโมงค์มานีก็ฉุดข้อมือเดินตามเพชรเข้าไป เพชรเดินนำหน้าลัดเลาะไปตามซอกหิน พวกเขาได้ยินเสียงคนพูดกันพึมพำสะท้อนก้องเบาๆเป็นระยะระยะ พอมาถึงห้องโถงเด็กทั้งสามก็ตกตะลึง ตรงกลางลานกว้างนั้นมีตะเกียงเจ้าพายุจุดให้แสงสว่างนวลไปทั่ว หีบเหล็กโบราณเก่าคร่ำคร่าที่ชูใจจำได้ดี เปิดอ้าอยู่หลายใบ เพชรนิลจินดาในหีบต้องแสงไฟเป็นประกายวูบวาบแพรวๆ พวกโจร5 คนกำลังแบ่งสมบัติกัน ทุกคนต้องการจะได้ส่วนแบ่งมากกว่าคนอื่น ต่างทุ่มเถียงทะเลาะวิวาทและสบถสาบานกันกักขระ พวกคนอุบาทบ้านเมืองกำลังระส่ำระสายเพราะข้าศึกมาโจมตี มันกลับเห็นแก่ตัว ลักขโมยและกอบโกยทรัพย์สมบัติเพื่อประโยชน์ของตน ช่างชั่วช้าน่าอนาจใจจริงๆ มานีขบเคี้ยวเคี้ยวฟันด้วยความโกรธแค้น ฉันจะพุ่งฉมวกใส่มัน เพชรพูดดวงตาของเขาลุกวาว อย่าประมาทนะเพชร เธอมีฉมวกอันเดียว ชูใจกระซิบเตือน เธอพุ่งไปแล้วก็ไม่มีอาวุธเหลืออยู่ มันจะรุมทำร้ายเราและฆ่าเธอ เพราะมันพยาบาทอาฆาตมาตั้งแต่ครั้งก่อนแล้ว เพชรคำรามอยู่ในลำคอ ทั้งสามจ้องมองดูพฤติการของโจรต่อไป ในที่สุดมันกอบเครื่องเพชรพลอยเงินทองออกมากอง5 กอง พยายามจัดสรรของมีค่ามากให้เฉลี่ยอยู่ทุกกอง หลายครั้งที่พวกมันเงื้อง่าดาบขึ้นจะฆ่าฟันกันเอง แต่หัวหน้าโจรซึ่งดูอาวุโสกว่าเพื่อนจะห้ามปราม เพื่อรักษาความสัมพันธ์ของพวกมันไว้ ต่างทุ่มเถียงและเกี่ยงงอนกันอยู่นาน สมุนโจรคนหนึ่งคงจะรำคาญ จึงควักเอายานัดขึ้นมานัด ฝุ่นของยานัดปลิวฟุ้งไปทั่ว ชูใจได้กลิ่นรู้สึกคันจมูกเหลือกำลัง เอามือปิดไว้กลัวจะจาม แต่ก็กลั้นไม่ได้จึงจามออกมา โจรทั้ง5 คนหันขวับมาทันที มันถือดาบวิ่งตรงมาหาเด็กทั้งสาม ทันใดนั้นเจ้าโตของมานีไม่รู้มาจากไหน รีบกระโจนเข้ากัดโจรทั้ง5 คนอย่างอุตลุด เพชรพุ่งฉมวกไปถูกหัวหน้าโจรล้มลง แล้วทั้งสามก็พากันวิ่งออกจากอุโมงค์ ชูใจก้าวขาไม่ออกตกใจกลัวสุดขีด ร้องตะโกนออกมาสุดเสียง ตายแน่แล้วช่วยด้วย แล้วภาพที่มองเห็นทั้งหมดก็อันตรธานไป ชูใจ ชูใจ เป็นอะไร ร้องเสียงลั่นบ้าน ย่าเขย่าตัวปลุกชูใจ นั่งดูหนังสือแล้วหลับไปตั้งแต่เมื่อไรล่ะนี่ ชูใจงัวเงียลืมตาขึ้น ใจยังเต้นเป็นตีกลองด้วยความกลัว พอรู้สึกตัวว่าตนเองฝันไปก็ดีใจ ค่อยๆเหยียดเท้าออกด้วยความยากลำบาก เพราะนั่งขัดสมาธิ ฟุบหลับกับพื้นข้างธรณีประตูอยู่นานจนเป็นเหน็บ พลางบอกย่าอย่างตื่นเต้นว่า ฉันฝันเห็นชาวบ้านบางระจันค่ะย่า โอ้ตื่นเต้นเหลือเกิน เห็นนายจันหนวดเขี้ยว นายแท่น นายดอก ขุนสัน พันเรือง เห็นนายทองแสงใหญ่ นายทองเหม็นถือขวานขี่ควาย นายอิน นายเมือง นายโชติ เห็นพระอาจารย์ธรรมโชติด้วย เห็นหมดทุกคน ปิติกับพี่วีระ พี่มานะก็โตเป็นหนุ่มไปรบกับเขาด้วย ฉันดีใจค่ะย่าที่ได้เห็นบรรพบุรุษนักรบผู้กล้าหาญเหล่านี้ แม้จะเป็นเพียงความฝันฉันก็พอใจ ย่าหัวเราะ เจ้ากำลังอ่านหนังสืออะไร อ่านประวัติศาสตร์เรื่องชาวบ้านบางระจันค่ะ คงจะไปรบกับเขาละซีจึงร้องลั่นบ้านอย่างนั้น เปล่าค่ะย่า เพชรพาฉันหนีเข้าไปอยู่ในอุโมงค์ โจรมันจะจับตัว ฉันตกใจกลัวจนร้องออกมาจริงๆ ดูหนังสือแล้วหลับน่ะ ไม่ดีนะ ถ้าง่วงก็เปลี่ยนอิริยาบถเสียให้หายง่วง แล้วจึงค่อยมาดูใหม่ จะได้เข้าใจและจำได้ ดูดูหลับหลับอย่างนี้ก็จำอะไรไม่ได้ต่อเนื่องกัน ย่าบอก ชูใจรับคำ แต่นึกในใจว่า ถ้าได้ฝันเห็นชาวบ้านบางระจัน ซึ่งชูใจเคารพบูชาความกล้าหาญและความสามัคคี เขาก็พอใจที่จะฝันอีก